สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบาสนะคะ ค่ะวันนี้นะคะบาสจะมาแนะนำเมนูอาหารเช้าของบาสนะคะ ก็ บางทีเพื่อนๆพี่ๆก็เบื่อใช่ไหมอะคะไม่ทราบว่าจะทานอะไรกันดี เอวันนี้จะทานอะไรเช้ากินอะไรกลางวันกินอะไรเย็นกินอะไรบางทีก็ นึกไม่ออกพอไปนั่งที่ร้านก็สั่งอย่างเดียวเลยค่ะกะเพราหมูสับจานหนึ่งอย่างเงี้ยคือเป็นอาหารที่คิดอะไรไม่ออกอะก็ กะเพราหมูสับใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้นะคะบัตมาแนะนำเมนูอาหารของบาสเผื่อเพื่อนๆพี่ๆจะอยากทำแล้วก็อยากจะทานกันที่บ้านบ้างนะคะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะคือน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปินะคะ ก็เป็นสูตรที่ ไม่เผ็ดเกินไปนะคะ จะไม่ได้เรียกว่าใส่พริกขี้หนูสวนซะทีเดียวนะคะ ก็เป็นพริกขี้หนูแต่ว่ามันไม่ค่อยเผ็ดอะค่ะ แล้วก็ผลไม้ค่ะ เนคทารีนค่ะ อันนี้นะคะ เนคทารีนนะคะ มันจะคล้ายๆกับลูกพีชนะคะ แต่ว่ามันจะ นุ่มๆนะคะ แล้วก็กลิ่นคล้ายๆพีชนะคะ แล้วก็ ข้าวกล้องค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ชาอมค่ะ แล้วก็ผักค่ะ เป็นผักกวางตุ้งนะคะ ว่าจะทานผักเยอะมากเลยนะคะ บางทีมื้อนึงอาจจะหมด หมดนี่เลยก็ได้นะคะ คือผักกวางตุ้ง แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าบัลล้างเบกกิ้งโซดาแล้วก็ล้างผ่านน้ำเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กาแฟนะคะ เป็นกาแฟ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ใส่นมสดนะคะ